สวัสดีครับ ผมเข้าไปส่องในคอมเมนต์ของเว็บที่มีการตั้งกระทู้พูดคุยกันเรื่องฟุตบอล เห็นบ่นกันจมเลยนะครับ ซึ่งถ้าเข้าใจธรรมชาติและก็สไตล์ของอาร์เนอร์ก็จะทำใจไว้ระดับหนึ่ง เมื่อคืนเนี่ยที่ผมชื่นชมว่าเกมเมื่อคืนเนี่ยในทัศนะผมผมถือว่าดี เพราะถ้าเราดูการทำงานร่วมกันก่อนหน้านี้เนี่ยผมจะบ่นในเรื่องการทำงานร่วมกันของนักเตะไม่ว่าจะเป็นแนวรับแนวรุกแดนต่อแดนการเพรสซิ่งการเข้าไปซ้อนไปเก็บบอลการเข้าไปดักจังหวะที่คู่ต่อสู้หนีเพรสซิ่งหรือเวลาคู่ต่อสู้เพรสใส่เราความชุลมุนวุ่นวายสภาวะเมื่อถูกเพรสซิ่งแล้วเนี่ยเกิดอาการยังไงเมื่อคืนอาการแบบนี้มีให้เห็นน้อยมากยังมีความกระพ้องกระแพร่งอยู่บ้างสำหรับนักเตะบางตำแหน่งบางคนเมื่อคืนผมก็พูดไปแล้วคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยดูไม่โอเคที่สุดแล้วแย่ที่สุดแล้วทั้งในครึ่งแรกครึ่งหลังและเมื่อเปลี่ยนมิลอสเคอร์เคสมาการทำงานของริมเส้นฝั่งซ้ายก็ลดคุณภาพลงเจ้าโรโบในตำแหน่งแบ็กซ้ายดีกว่าเคอร์เคสเยอะความเข้าใจเกมดีกว่ามากๆแต่ที่ผมบอกว่ามันมีส่วนที่มันดูดีอยู่เพราะเมื่อคืนเนี่ยมันเตะกันสี่คู่ปรากฏว่าเสมอ ศูนย์ศูนย์ สามคู่ liverpool กับลีดส์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยแมนซิตี้บุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็สเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ มีที่มีสกอร์ก็มีคู่เดียวก็มีคริสตัลพาเลซกับฟูลแลมซึ่งฟูลแลมเนี่ยจะเจอกับเราในวันที่สี่นี้มองภาพรวมๆทีมที่อยู่ในกลุ่มลุ้นโควต้ายุโรปมีชนะอยู่ทีมเดียวนั่นก็คืออาร์เซนอลที่ชนะแอสตันวิลล่าแบบถล่มทลาย สี่ประตูต่อหนึ่ง ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์เหล่าเดอะกันเนอร์แรงหนุนกองเชียร์ของอาร์เซนอลก็รู้สึกเลยว่าปีนี้กูมาแน่ซึ่งคิดอย่างนั้นได้ไหมก็ต้องบอกว่าได้แต่อย่าลืมว่ามันเพิ่งเตะมาครึ่งทางแค่นั้นเองสิบเก้าเกมเองเหลืออีกสิบเก้าเกม หลายๆอย่างที่แอสตันวิลล่าทำได้ดี มันมามีปัญหาแล้วก็ โดน อาร์เซนอลเนี่ย ยิง ยิงยังไงก็เข้ากันเถอะนะครับ จนแอสตันวิลล่าซึ่งปกติเนี่ยจะมีก๊อกสองก๊อกสามเนี่ย ก็เลย ขับเคลื่อนเกมของตัวเองไม่ได้ พอโดนไปสี่ลูกแล้วค่อยมายิงประตูตีไข่แตก นั่นแหละนะครับ ทีนี้มาดูว่า ถ้าเรา ไม่เน้นเรื่องลุ้นแชมป์ มองแค่โควต้า ยู ซี แอล ก็คือติด top four ทีมที่อยู่อันดับหนึ่งก็คืออาร์เซนอล มีอยู่สี่สิบห้าแต้ม ลูกได้ลบเสียบวกยี่สิบห้าลูกแล้วก็เป็นทีมเดียวที่ชนะ ในกลุ่มทีมที่ ลุ้นโควต้า ยุโรป หนึ่งถึงหก อ่ะ มีชนะทีมเดียว แมนซิตี้เมื่อคืนก็เสมอ บุกไปเสนอซันเดอร์แลนด์ ก็เลยทำให้มีอยู่สี่สิบแต้ม แต่ระยะห่างระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เนี่ยสี่แต้ม ไม่ได้เยอะเลยถ้าเจอกัน แล้วปรากฏว่าแมนซิตี้ชนะ อาร์เซนอลได้ ส่วนต่างมันจะเหลือแค่แต้มเดียว ลูกได้ลูกเสียดีกว่าอาร์เซนอล บวกยี่สิบหกลูก มากกว่าลูกหนึ่ง แอสตันวิลล่าเนี่ย พอแพ้ปั๊บก็ลูดลงมา ลูกได้ลูกเสีย ตอนนี้ เหลืออยู่แค่เจ็ดลูกเท่านั้นเองนะครับแต้มก็แช่อยู่ที่เดิม liverpool มีอยู่สามสิบสามแต้มขยับขึ้นมาหนึ่งแต้ม ลูกได้ลูกเสียเราก็เท่าเดิมเพราะว่า ยิงไม่ได้แล้วก็ไม่เสีย นะครับ เชลซี เสมอ บอร์นมัธ สองสอง ทำให้มาเลสกา ก็เด้งไปนะครับตอนนี้เนี่ยเชลซีก็ต้องหากุนซือคนใหม่เพราะว่า เจ็ดแปด เกมหลังเนี่ยเชลซีไม่ชนะเลยนะครับ แมนยู ก็มีอาการบ๊วยคาคอ ทีมวูฟแฮมตันเก็บได้ สามแต้ม ถามว่ามีทีมไหน ที่สงเคราะห์ สามแต้มก็คือทีมแต้มให้กับวูฟแฮมตัน ทีมแรกเลยคือ ท็อตแฮมฮอตสเปอร์ของโทมัสแฟรงค์ ทีมที่สองคือไบรตัน ทีมที่สามคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เนี่ย สามทีมที่ เก็บแต้มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากวูฟแฮมตันไม่ได้ ก็คือต้องมาแบ่งแต้มกับวูฟแฮมตันนั่นแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ย พอมาดูซันเดอร์แลนด์ เมื่อเสมอกับแมนซิตี้แมนซิตี้เนี่ย ก็พยายามนะแต่ว่าโอ้ซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านแข็งแกร่งมากนะครับ ซันเดอร์แลนด์เนี่ย ก็เก็บได้ ยี่สิบแปดแต้ม ลูกได้ลูกเสียเนี่ยเป็นรองเราด้วยนะครับ มีอยู่สองแต้มซึ่งดูแล ทีมที่ตามมาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยห่างกับ liverpool สามแต้ม โอเคว่าถ้าเขาชนะแล้ว liverpool แพ้ เขาแซงเราแน่ แต่ถ้า liverpool เก็บได้อย่างน้อยหนึ่งแต้มในเกมถัดไป แม้ว่าทีมเชลซีและก็แมนยูเนี่ยนะครับสามารถ เก็บสามแต้มได้ก็ยังแซง liverpool ไม่ได้ เมื่อเตะเท่ากัน สิบเก้า เกมเท่ากัน การเสมอ ภายใต้ สภาพที่ทีมต่างๆที่อยู่หัวตารางเนี่ย ในหกทีมแรกเนี่ยไม่มีทีมไหนชนะเลยเจ็ดทีมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าทีมที่แปด เอเวอร์ตันเนี่ยเป็นทีมเดียวที่ชนะนอกจากอาร์เซนอล ผมก็มองว่าไม่เสียหายนะครับ ทีนี้ พอเรามาดู รายละเอียดของการเล่น ก็ต้องบอกว่าจุดที่ผมพอใจเลยนะครับ การทำงานร่วมกันของนักเตะ ในพื้นที่ฝั่งขวา มันดีขึ้นผมว่าฟริมปงเนี่ย เล่นได้ดูดีมีประสิทธิภาพมีคุณภาพ มีความอเนกประสงค์มากกว่าตอนมีโมเมดซาร่าด้วยซ้ำไป ในเกมรุก บอลจากเท้าของฟริมปง ดูมีเป้าหมายแล้วก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายกว่าเวลาโมเมดซาร่าเล่นเวลาจ่ายบอลให้เพื่อน เวลาพาบอลลุยเข้าหาคู่ต่อสู้ฟริมปงก็ดูดีกว่า โอเคเราว่าเรื่องการทำสกอร์โมเมดซาร่าดีกว่า โมเมดซาร่า เป็นคนที่จองสัมปทานในการยิงจุดโทษ เมื่อคืนหลายจังหวะที่คอนเนอร์แบรดลีย์ หลุดตำแหน่งก็คือดันขึ้นไปเต็มเกมรุกเนี่ยเจอร์มี่ฟิมปง ก็เคลื่อนที่เข้ามาซ้อน แล้วหลายครั้ง การบีบตัวเองขยับเข้าไปเล่นตรงกลางหรือบางครั้งเนี่ย ขยับเข้าไปค่อนไปทางฝั่งซ้ายด้วยซ้ำไป โดยพื้นที่ ทำหน้าที่อยู่ฝั่งขวา แต่เวลาเคลื่อนที่จากตำแหน่งเดิมของตัวเองไปแล้วก็ไปอยู่ตรงกลาง หรือขยับไปค่อนไปทางซ้าย ก็ทำหน้าที่ดีๆมีส่วน ในการที่ทำให้สมดุลของเกมไม่เสียหาย การเข้าบีบการเข้าเพรสการเข้าซ้อนหรือการพาบอล ตะลุยเข้าหาคู่ต่อสู้ฟริมปงทำได้โอเค จังหวะจะเล่นแต่ละเพลย์ฟริมปง ทำได้น่าพอใจที่สุดในบรรดานักเตะ ของเราที่อยู่ในสนามทั้งหมด รองลงมาเนี่ยก็ดูที่มี Impact มาก ในทัศนะผมผมก็มองว่าเอกิติเก้นี่แหละ มันมีหลายจังหวะแล้วนะที่ บางครั้งเนี่ย ไอ้ความเล่นท่ายากลูกพลิกแพลงเนี่ย มันก็ทำให้เพื่อนงงนะครับ ในทีมเนี่ยพอเล่นพลิกแพลงเนี่ยมันก็มีปัญหาบ้าง คือการจะเล่นลูกพลิกแพลงอ่ะมันไม่ยาก ถ้าเข้าใจจังหวะการเคลื่อนที่ของเพื่อน คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมีจินตนาการเห็นภาพหมดเลยว่าแต่ละคนเคลื่อนที่ยังไงแล้วแต่ละคนที่เราจินตนาการว่าเขาเคลื่อนที่เนี่ย เขาก็มาจริงๆตามจุดนั้นก็ไม่มีปัญหา นะครับเมื่อคืนตัวที่ drop มากๆหน่อย ในทัศนะผมผมก็มองว่าโฟลเวียส อาการ ที่ยังไม่มั่นใจตัวเอง ของโฟลเวียสเนี่ยยังมีอยู่ แล้วก็ จากข่าวที่ผมไปตามก็ปรากฏว่าโฟลเวียสเนี่ย ก็มีข่าวว่า สภาพร่างกายมันไม่ค่อยโอเคก็เลยไม่ได้ซ้อม เกมนี้ลงมา ก็ดูแล้ว ความกระฉับกระเฉงยังไม่ดีการเคลื่อนที่แดนต่อแดน พอใช้ได้ ดีกว่าบางเกม นะครับแต่ไอ้หลายๆจังหวะที่จะเล่นลูกง่ายๆการตอกส้นการ เกี่ยววอนฝากเพื่อนไปไอ้บอลจังหวะเดียวของเวสไม่ค่อยเห็น เท่านั้นแหละนะครับแต่ก็มีจังหวะที่ ประสานงานกับเอกิติเก้แล้ว มีจังหวะได้ยิงในระยะทำการ เพียงแต่ว่าถ้า เวียส มั่นใจ ไอ้ลูกนั้นเนี่ย เวียสจะดึงจังหวะไว้ถ้าดึงจังหวะนิดเดียวเนี่ยก็จะเกิดโอกาส มีโอกาสจะแจ้งที่หน้าได้ประตูมากที่สุด จังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะลูกเตะมุมแล้วก็ฟานได ได้โขงโล่งๆถ้าลูกนั้นเข้ากรอบ ผมว่าได้ประตู ครับ จังหวะยิงของเวียส ลูกนั้นเนี่ยถ้าเวียสดึงจังหวะไว้นิดนึงเพราะตัวที่ประกบเนี่ยขยับเข้ามาทิ้งตัวบล็อกเร็ว เวียสจังหวะนั้นเนี่ย ถ้าดึงจังหวะไว้ จะมีพื้นที่มีจังหวะแล้วก็โอกาสที่ยิงเข้ามันง่ายกว่าเพราะคู่ต่อสู้เนี่ย เขาอ่านถูกแล้วก็ทิ้งตัวจังหวะที่มันพอดี ของเราเอง มีจังหวะที่เสียประตูอยู่เหมือนกัน นักเตะที่ ร้อนแรงมากที่สุดที่ผมว่า ว่าที่นักเตะที่จะได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ไอ้บองหันษาครับก็คือโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน ถูกวางเป็นหมากพิเศษที่เด็ด ถูกปล่อยมาท้ายเกมก็ทำผลงานได้ โอเคเลยในจังหวะนั้นเนี่ย ก็ ขยับตัวเร็วไปนิดนึง แกหาพื้นที่ดีๆ แต่การยืนตำแหน่งของ ฟานไดที่ประกบอยู่เนี่ย จังหวะที่คัลเวิร์ตเลวินขยับไปเล่น ลูกนั้นเนี่ย คัลเวิร์ตเลวินเนี่ย ยืนล้ำไปหนึ่งช่วงขา ก็เลยทำให้พอบอลเนี่ย มันผ่านมาถึงแล้วก็ดึงจังหวะยิงดีด้วยอลิซงหมดสิทธิ์เซฟแล้ว แต่ลูกนั้นเนี่ยพอไปเช็คภาพช้าก็ออฟไซด์ การเช็คไลน์ออฟไซด์ของลีดส์ก็ทำได้ดีอีกเมื่อคืนเนี่ย ผู้เล่นของเราเนี่ยออฟไซด์บ่อยเลย ออฟไซด์หลายต่อหลายจังหวะ ซึ่ง นักเตะที่ออฟไซด์เยอะที่สุดก็คือเอกิติเก้นี่แหละ โดยภาพรวมๆเนี่ยผมมองว่านักเตะที่สภาพไม่ค่อยโอเคนักเนี่ยก็มีโฟลเรนเวียสแหละที่ดูไม่กระปรี้กระเปร่า ไม่สดชื่นเท่าไหร่นะครับ โดยรวมสำหรับโซโบ ผมมองว่าโอเคความเร็วความคล่องตัวความขยัน เข้าไปทำหน้าที่ไปสอดไปซ้อนหรือไป press จังหวะแรก ไปดัก ไปทำให้คู่ต่อสู้เล่นลำบาก ก็ทำได้ดี บอลสองบอลสามเมื่อคืนไม่แย่นะ แต่ สิ่งที่อาร์เนอร์เนี่ย ใส่ลงไปในสมองลูกทีม มันก็เห็นนะว่า บอลที่ ขึ้นบอลช้า เมื่อคืนบอลเร็วๆมีสวยๆ ก็คือบอลยาวทิ้งไปริมเส้น ทั้งฝั่งขวาเนี่ยโอเคดูดี ไปฝั่งซ้าย ก็ drop ลงมา พอสมควร ถ้า วิส เล่นได้แบบที่ เกมที่เล่นดีๆเล่น เมื่อคืน liverpool เนี่ย มีโอกาสสูงที่จะได้ประตู นาทีนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมมองว่า น่าจะผ่าน เกณฑ์วัดมาตรฐานว่าคุณภาพผ่านแล้วเนี่ย อีกคนหนึ่งผมว่าฟริมปงผ่านแล้ว เอติเก้เนี่ยเป็นคนแรก ในบรรดานักเตะใหม่ที่ผ่าน นักเตะที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดในบรรดานักเตะใหม่ก็คือเคอร์เคส วิสเนี่ย มีแววว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานจะดูดีกว่า เพียงแต่ว่า ความมั่นใจโดยเฉพาะในการเล่นเกมรุก โฟเรนเวียสเนี่ยยังขาดความมั่นใจอยู่บ้างนะครับ ทีนี้ การทำงานของ นักเตะ ในแนวรับ เมื่อมีใครเคลื่อนที่ออกจากจุดตัวเองก็มีตัวที่เข้าไปสอดไปซ้อน เมื่อคืน ไม่มีปัญหาเลยว่าพอมีตัวที่พื้นที่เนี่ย มันเกิดปัญหาอะไรคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟ ก็ไม่ต้องถ่างออกไปมากไม่ต้อง ขยับเบี่ยงออกไปจนกระทั่งไป cover พอไม่ทิ้งตำแหน่งจากตรงกลางเยอะ การยืนลายก็ทำได้ดีเมื่อคืน ก็เลยทำให้เมื่อคืนผลงานของ คู่เซนเตอร์เนี่ย ได้คะแนนค่อนข้างดีสำหรับผม ส่วน แบ็กสองข้างเนี่ย เวลาเคลื่อนที่ขึ้นไปเติม ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนไม่ว่าจะเป็นกราฟ ก็ลงมาซ้อนแล้วก็ หลายคนเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่ากราฟ น่าจะเล่นต่ำกว่านี้แต่ผมมองว่าการที่เอาเคอร์ติสโจนเนี่ย เล่นค่อนข้างต่ำอยู่หลังกราฟเนี่ย ถือว่าโอเคแล้วเพียงแต่ว่ากราฟเองเนี่ยจังหวะที่พลิกและพาบอลหนีคู่ต่อสู้ไปแล้วเนี่ย ใน play ต่อไปเนี่ย กราฟยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ถ้าจะไป วิพากษ์วิจารณ์กราฟ ผมมองว่าโฟเรนเวียส โดยบทบาทโดยหน้าที่ที่ถูกซื้อตัวมาเนี่ย เป็นตัวที่จะต้องรับผิดชอบเกมรุกมากกว่า ฟลอเรนวิสยังทำไม่ใกล้เคียงกับความคาดหวังเลย ดังนั้นเนี่ย เมื่อคืนกราฟผมว่า เล่นได้โอเคแล้วแต่แน่นอนนะครับว่า ใจ vision เหมือนนักเตะที่เป็นนักเตะเกมรุกเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับโดยรวมๆเนี่ยผมมองว่า ปัญหามันน้อยลงไปเยอะ การเล่นระหว่างลายก็ทำได้ดีขึ้น แล้วก็เพลย์สวยๆมันก็มี แต่เวลาจังหวะเล่นลูกพลิกแพลงเนี่ยมันมีติดๆขัดๆบ้าง แต่ก็รับได้ ผมว่าภาพรวมๆนะ เมื่อคืน ถือว่าพอใจยิ่งมาดูภาพรวมทั้งหมด ทีมที่อยู่ครึ่งบนเนี่ย อันดับ หนึ่งถึงแปด เนี่ย ก็มีทีมที่สอดแทรกขึ้นมาจากข้างล่างก็คือเอเวอร์ตัน ที่เก็บชัยชนะ เพราะ ไม่เสียประตูแล้วก็ยิงได้สองลูก ก็เลยขยับเข้ามาอยู่ที่แปด หรือทีมที่ อยู่ข้างบนสุดเลยอย่างอาร์เซนอล ชนะแอสตันวิลล่าแบบถล่มเละเลย ยิงนำก่อน สี่ศูนย์ ด้วยแล้วก็มาเสียประตูตีไข่แตก นั่นแหละ ทั้งสองทีม ถ้าพูดถึงเนี่ยไม่เกี่ยวกับสถานการณ์และเป้าหมายของ liverpool ตอนนี้เลย ดังนั้น เมื่อมองว่า เกมค่ำคืนที่ผ่านมาแม้ว่าเสมอลีดส์ทั้งสองเกมเก็บได้แค่สองแต้ม เวลาเจอลีดส์ก็ไม่เสียหาย โดยรวมๆเนี่ยผมว่า ดูจากผลลัพธ์ ทั้งหมดแล้วก็ดูจากเป้าหมาย ผมว่าการที่ liverpool เสมอ ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจแล้วเพราะการทำงานเป็นทีมมันดีขึ้นจริงๆนี่คือภาพรวมทั้งหมด liverpool ยังมีเกมที่จะต้องเล่น ในเดือนมกราเนี่ยอีกแปดเกมนะครับ หลังจากนี้เนี่ย วันที่สี่วันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะไปเยือนฟูลแลม จากนั้น วันพฤหัสที่แปด กลางสัปดาห์เนี่ยก็ จะบุกไปเยือน อาร์เซนอล แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ จะ ลงเล่น เอฟ เอ คัพในวันที่สิบสอง เจอกับบาร์นสลีย์ แล้วก็ วันเสาร์ เล่น เอฟ เอ คัพเสร็จ ก็จะเจอเบอร์ลี่ แล้วก็จากนั้นก็จะเข้าสู่โหมดทั่วยุโรป ใน ยู ซี แอล จะไปเยือน โอ แอม แล้วก็กลับมาเยือนบอร์นมัธ จากนั้น ก็ ปิดเดือนมกรา ด้วยเกมที่เปิดบ้าน รับคาราบัก ในค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบเก้า จากโปรแกรมเนี้ยนะครับ การที่การบริหารจัดการนักเตะแบบนี้เนี่ยผมถือว่า มันโอเคนะรับได้ นี่คือภาพรวมๆของเก็บตกทั้งหมด ไม่เสียหายครับ สวัสดีครับ